อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ เอสราบทที่หกถึงแปดยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดประจำวันจันทร์ที่สิบสามมิถุนายนสองพันยี่สิบสอง เอสราบทที่หก กฤษฎีกาของดาริอัส และกษัตริย์ดาริอัสทรงออกกฤษฎีกาและทรงให้คนดู ค้นดูในบาบิโลนในหอเก็บหนังสือที่คลังราชทรัพย์ และนายเอกบาธนาเมืองป้อมซึ่งอยู่ในมณฑลมีเดีย ได้พบหนังสือม้วนหนึ่งซึ่งมีข้อความเขียนอยู่ต่อไปนี้บันทึก ในปีแห่งแรกรัชกาลกษัตริย์ไซรัสกษัตริย์ไซรัสทรงออกกฤษฎีกาว่า เรื่องพระนิเวศของพระเจ้า ที่เยรูซาเล็มให้สร้างพระนิเวศนั้นขึ้นใหม่คือที่ซึ่งเขานำเครื่องสัตวบูชามาถวายให้ลงรากมั่นคงให้พระนิเวศสูงยี่สิบเจ็ดเมตรและกว้างยี่สิบเจ็ดเมตร ให้ก่อด้วยหินสามชั้น และไม้หนึ่งชั้นและให้เสียเงินค่าก่อสร้างจากพระคลังหลวงและเครื่องใช้ทองคำและเงินของพระนิเวศของพระเจ้าซึ่งเนบูคัดเนสซาร์ทรงนำออกมาจากพระวิหาร ที่อยู่ในเยรูซาเล็มนำมาไว้ที่บาบิโลนนั้นให้คืนเสียและให้นำกลับไปยังพระวิหารซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็มไว้ตามที่ของสิ่งนั้นๆท่านจงเก็บไว้ในพระนิเวศของพระเจ้า เพราะฉะนั้น ทัตเทนายผู้ว่าราชการมณฑลฟากแม่น้ำข้างตะวันตกเชทาโบเซไนและผู้ร่วมงานของท่านที่เป็นผู้ตรวจราชการซึ่งอยู่ในมณฑลฟากแม่น้ำข้างตะวันตกจงไปเสียให้ห่างเถิด จงปล่อยให้งานสร้างพระนิเวศของพระเจ้าดำเนินไปเถิดให้ผู้ว่าราชการของพวกยิวและพวกผู้ใหญ่ของพวกยิวสร้างพระนิเวศของพระเจ้านี้ในที่เดิมขึ้นใหม่ ยิ่งกว่านั้นอีกเราออกกฤษฎีกาเกี่ยวกับ สิ่งที่พวกท่านพึงทำเพื่อพวกผู้ใหญ่ของพวกยิวในการสร้าง แก่คนเหล่านี้เต็มจำนวนเอาเงินจากราชทรัพย์คือบรรณาการของมณฑลฟากแม่น้ำตะวัน ฟากแม่น้ำข้างตะวันตกเพื่องานจะไม่หยุดชะงัก และสิ่งใดๆที่เขาต้องการเช่นวัวหนุ่มแกะผู้หรือแกะสำหรับเครื่องบูชาเผาทั้งตัวถวายพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ทั้งข้าวสาลีเกลือเหล้าองุ่นหรือน้ำมันตามที่พวกปุโรหิตในเยรูซาเล็มกำหนดไว้ให้มอบแก่เขาเป็นวันๆไปอย่าได้ขาด เพื่อเขาจะได้ถวายเครื่องสักการบูชาอันเป็นที่พอพระทัยแก่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และอธิษฐานเพื่อชีวิตของกษัตริย์และโอรสของพระองค์และเราออกกฤษฎีกาว่าถ้าใครเปลี่ยนแปลงประกาศสิทธินี้ก็ให้ดึงไม้ใหญ่อันหนึ่งออกเสียจากบ้านของเขาและให้เสียบเขาไว้บนใบนั้นบนไม้นั้น และให้บ้านของเขาเป็นกองขยะเพราะเรื่องนี้ และขอพระเจ้าผู้ทรงทำให้พระเจ้าพระนามของพระองค์สถิตที่นั่นทรงคว่ำกษัตริย์ทั้งหมดหรือประชาชาติใดๆที่ ที่ยื่นยื่นมือออกมาเปลี่ยนแปลงข้อนี้คือเพื่อทำลายพระนิเวศของพระเจ้าซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็มข้าพเจ้าดาริอัสออกกฤษฎีกานี้ขอให้ทำการด้วยความขยันขันแข็ง งานสร้างพระนิเวศสำเร็จและการมอบถวาย แล้วฮัตเทนายผู้ว่าราชการมณฑลฟากแม่น้ำข้างตะวันตกเชทาโบเซไนและผู้ร่วมงานของท่านทั้งสองก็ได้ทำทุกอย่างด้วยความขยันขันแข็งตามพระดำรัสของพระกษัตริย์ดาริอัส ได้ทรงบัญชามาและพวกผู้ใหญ่ของพวกยิว ก็ได้ทำการก่อสร้างให้ก้าวหน้าไปตามการเผยพระวจนะของฮักไก ผู้เผยพระวจนะและเสคาริยาบุตรอิดโดพวกเขาสร้างเสด็จ สร้างเสร็จตามพระบัญชาของพระเจ้าของอิสราเอลและตามกฤษฎีกาของไซรัสและดาริอัสและอาราธาเซอร์ซิสกษัตริย์แห่งเปอร์เซียและพระนิเวศนี้ได้สำเร็จในวันที่สามของเดือนอาดาในปีที่หกแห่งรัชกษัตริย์ดาริอัส และชนชาติอิสราเอลบรรดาปุโรหิตและคนเลวีและคนอื่นๆที่ถูกกวาดไปเป็นเชลยและได้กลับมาได้ฉลองการมอบถวายพระนิเวศแห่งพระเจ้านี้ด้วยความชื่นบานณ การถวายพระนิเวศแห่งพระเจ้านี้เขาทั้งหลายได้ถวายผู้ วัวผู้ร้อยตัวแกะผู้สองร้อยตัวลูกแกะสี่ร้อยตัวและส่วนส่วนเครื่องบูชาชดใช้บาปสำหรับอิสราเอลทั้งปวงนั้นมีแพะผู้สิบสองตัวตามจำนวนเผ่าของอิสราเอลและเขาตั้งปุโรหิตไว้ในกองของเขาทั้งหลายและคนเลวี ในเวรของเขาสำหรับการปฏิบัติพระเจ้าเยรูซาเล็มตามที่บันทึกไว้ในหนังสือของโมเสส ฉลองเทศกาลปัสกาในวันที่สิบสี่ของเดือนที่หนึ่งพวกที่ถูกกวาดไปเป็นเชลยและได้กลับมาได้ถือเทศกาลปัสกาเพราะบรรดาปุโรหิตและคนเลวีได้ชำระตนด้วยกันพวกเขาบริสุทธิ์หมดทุกคนเขาจึงฆ่าแกะปัสกาสำหรับผู้ถูก กวาดไปเป็นเชลยซึ่งกลับมาทั้งหมด สำหรับพวกพี่น้องที่เป็นปุโรหิตและสำหรับ ตัวพวกเขาเอง ประชาชนอิสราเอลผู้ได้รับ ได้กลับมาจากการถูกกวาดไปเป็นเชลยและถูกทุกคนที่สมทบกับพวกเขา และแยกตัวออกจากการมลทินของบรรดาประชาชาติแห่งแผ่นดินนั้นเพื่อจะนมัสการพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลก็ได้รับประทาน และพวกเขาได้ถือเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อเจ็ดวันด้วยความชื่นบานเพราะว่าพระยาเวห์ได้ทรงทำให้เขาชื่นบานและทรงหันพระทัยของกษัตริย์อัสซีเรียมาหาเขาเพื่อเสริมกำลังเขาในการสร้างพระนิเวศของพระเจ้าพระเจ้าแห่งอิสราเอล เอสราบทที่เจ็ด ต่อมาและภารกิจของเอสราต่อมาในรัชกาลอาราธาเซอร์ซิสกษัตริย์แห่งเปอร์เซียและเอสราบุตรเสไรยาผู้เป็นบุตรอาซาริยาผู้เป็นบุตรฮิลคียาผู้เป็นบุตรชันลูมผู้เป็นบุตร สาโดผู้เป็นบุตรอาหิทูบผู้เป็นบุตรอามาริยาผู้เป็นบุตรอาซาริยาผู้เป็นบุตรเมรายศผู้เป็นบุตรเสราหิยาผู้เป็นบุตรเอสซีอุสซีผู้เป็นบุตรบุคคีผู้เป็นบุตรอาบีชูวาผู้เป็นบุตร เฟเนหัตผู้เป็นบุตรเอเลอาซาผู้เป็นบุตรอาโรนมหาปุโรหิต เอสราคนนี้ได้ขึ้นไปจากบาบิโลนท่านเป็นธรรมาจารย์ชำนาญในเรื่องธรรมบัญญัติของโมเสสซึ่งพระบิดาพระเจ้าแห่งอิสราเอลประทานให้และกษัตริย์ประทานทุกอย่างที่ท่านทูลขอเพราะว่าพระหัตถ์ของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอยู่กับท่าน มีบางคนมีบางคนในในคนอิสราเอลและในบรรดาปุโรหิต บรรดาคนเลวีบรรดานักร้องและคนเฝ้าประตูและบ่าวไพร่ประจำพระวิหารได้ขึ้นไปด้วย ซึ่งได้ขึ้นไปด้วยถึงเยรูซาเล็มในปีที่เจ็ดแห่งรัชกาลกษัตริย์อาราธาเซอร์ซิส และท่านมาถึงเยรูซาเล็มในเดือนที่ห้าซึ่งเป็นปีที่เจ็ดของกษัตริย์เพราะในวันที่เจ็ดของเดือนที่หนึ่งท่านได้เริ่มขึ้นไปจากบาบิโลนและในวันที่หนึ่งของเดือนที่ห้าท่านมายังเยรูซาเล็มเพราะว่าพระหัตถ์ประเสริฐของพระเจ้าของท่านอยู่กับท่าน เพราะเอสราได้ตั้งใจของท่านที่จะศึกษาธรรมธรรมบัญญัติของพระยาเวห์และทำตาม และสอนกฎเกณฑ์และกฎหมายของพระองค์ในอิสราเอล จดหมายจากกษัตริย์อาร์ธาเซอร์ซิสถึงเอสเอสรา ต่อไปนี้เป็นสำเนาจดหมายซึ่งกษัตริย์อาร์ธาเซอร์ซิสประทานแก่เอสเอสราปุโรหิตผู้เป็นธรรมาจารย์ผู้เรียนรู้ในเรื่องราวของพระบัญญัติของพระยาเวห์และกฎเกณฑ์ของพระองค์เพื่ออิสราเอลว่า อาราธาเซอร์ซิสกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลายถึงเอสราปุโรหิตธรรมาจารย์ของ ธรรมบัญญัติแห่งพระเจ้าของฟ้าสวรรค์บัดนี้เราออกกฤษฎีกาว่าประชาชนอิสราเอล คนหนึ่งคนใดที่ คนหนึ่งคนใดหรือปุโรหิตของพวกเขาหรือคนเลวีในราชอาณาจักรของเราผู้ซึ่งสมัครใจไปยังเยรูซาเล็มขอขอให้ไปกับเจ้าได้ เพราะกษัตริย์ที่ปรึกษาทั้งเจ็ดคนได้ใช้เจ้าไป ให้ถามถึงยูดาห์และเยรูซาเล็มตามพระธรรมตามพระธรรมของพระเจ้าของเจ้าซึ่งอยู่ในมือเจ้าและให้นำเงินและทองคำซึ่งกษัตริย์ที่ปรึกษาของพระองค์สสมัครใจถวายแด่พระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้ประทับในเยรูซาเล็มพร้อมทั้งเงินทองคำทั้งสิ้นซึ่งเจ้าจะหาได้ทั่วไปในมณฑลของบาบิโลน พร้อมกับของถวายด้วยใจสมัครของประชาชนและปุโรหิตที่สมัครใจถวาย แด่พระนิเวศของพระเจ้าของเขาซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็ม แล้วด้วยเงินนี้เจ้าจงขยันขันแข็งซื้อวัวผู้แกะผู้และลูกแกะกับธัญบูชาคู่กันและเครื่องดื่มบูชาคู่กัน และเจ้าจงถวายสิ่ง เหล่านี้บนแท่นบูชาของพระนิเวศของพระเจ้าของเจ้าซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็ม ส่วนเงินและทองคำที่อยู่เหลือนั้นเจ้าและพี่น้องของเจ้าเห็นดีที่จะทำอย่างไรจงทำเถิดตามพระประสงค์ของพระเจ้าของเจ้าพระเจ้าของเจ้า และเครื่องใช้ซึ่งได้รับมอบให้เจ้าสำหรับการปฏิบัติในพระนิเวศของพระเจ้าของเจ้า เจ้าจงมอบถวายให้พระเจ้า ต่อพระพักตร์พระเจ้าแห่งเยรูซาเล็มเยรูซาเล็มและสิ่งใดๆซึ่งยังต้องการรับพระนิเวศของพระเจ้าซึ่งเจ้าซึ่งเจ้าจะต้องจัดหานั้นเจ้าจงจัดหาให้เจ้าพระคลังของพระกษัตริย์ของกษัตริย์ และเราคือกษัตริย์อาราธาเซอร์ซิสได้ออกกฤษฎีกาไปยังนายคลังในมณฑลฟาก แม่น้ำข้างตะวันตกว่าสิ่งใดๆที่เอสราปุโรหิตธรรมจารย์ ของธรรมบัญญัติของเจ้าของฟ้าสวรรค์ต้องการจากท่านจงดำเนินการให้เขาด้วยความขยันขันแข็ง ถึงเงินหนักผ่าน สามพันสี่ร้อย กิโลกรัมและข้าวสาลีถึง หนึ่งหมื่น กิโลกรัมเหล้าองุ่น สองพัน ลิตร น้ำมัน สองพัน ลิตรและเกลือไม่จำกัดจำนวน สิ่งใดที่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ทรงบัญชาก็จงทำให้อย่างเต็มขนาด สำหรับพระนิเวศของพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์เกรงว่าพระพิโรธเกรงว่าพระพิโรธของพระองค์จะมีต่อดินแดนของกษัตริย์และบรรดาโอรสของพระองค์ เราขอแจ้งแก่ท่านทั้งหลายด้วยว่าไม่ ไม่เป็นการถูกต้องตามกฎหมายและจะเอาบรรณาการค่าธรรมเนียมหรือภาษีคนหนึ่งคนใดในบรรดาปุโรหิตคนเลวีนักร้องคนเฝ้าประตูบ่าวไพร่ประจำพระวิหารหรือผู้รับใช้อื่นของพระนิเวศของพระเจ้านี้ ส่วนเจ้าเอสราตามพระสติปัญญาของพระเจ้าของเจ้าที่มีเจ้ามีอยู่จงแต่งตั้งพนักงานผู้ปกครองและผู้พิพากษาที่จะพิพากษาประชาชนทั้งปวงในมณฑลฟากแม่น้ำข้างตะวันตกคือทุกคนที่รู้บรรดาธรรมบัญญัติของ ของพระเจ้าของเจ้าและคนเหล่านั้นที่ไม่รู้ เจ้าทั้งหลายและจะต้องสอนใครที่ไม่เชื่อฟังธรรมบัญญัติ ของพระเจ้าของเจ้าและกฎหมายของกษัตริย์ให้พิพากษาลงโทษ อย่างเคร่งครัดจะเป็นโทษถึงตายหรือถึงเนรเทศหรือถึงริบทรัพย์ของเขาหรือถึงจำขังก็ได้ สาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราผู้ผู้ดลพระทัยของกษัตริย์ให้เสริมความงาม แก่พระนิเวศของพระยาเวห์ซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็ม และโดยความรักมั่นคงของพระองค์ทรงดลบันดาลทรงบันดาลให้ข้าพเจ้ามีความชอบต่อพระพระพักตร์กษัตริย์และที่ ปรึกษาของพระองค์และต่อหน้าพวกเจ้านายผู้ทรงอำนาจของกษัตริย์และข้าพเจ้าก็มีใจกล้าขึ้น เพราะพระหัตถ์ของพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าอยู่กับข้าพเจ้าและข้าพเจ้าได้รับรวบรวมบุคคลนะบุคคลชั้นนำจากอิสราเอลขึ้นไปกับข้าพเจ้า เอสราบทที่แปด หัวหน้าตระกูลที่กลับมาพร้อมกับเอสราต่อไปนี้เป็นหัวหน้าตระกูลของเขาทั้งหลายและนี่เป็นสำมโนครัวเชื้อสายของคนเหล่านั้นที่ขึ้นไปกับข้าพเจ้าจากบาบิโลนในรัชในรัชกาลกษัตริย์อาราธาเซอร์ซิส จากพงศ์พันธุ์ปีเนหัสมีเกอร์โชมจากพงศ์พันธุ์อิธามามีดาเนียลจากพงศ์พันธุ์ดาวิดมีฮัตทัสจากพงศ์พันธุ์เชคานิยาจากพงศ์พันธุ์ปาโลสมีเสคาริยาพร้อมกับท่านมีผู้ชายที่ขึ้นทะเบียนไว้หนึ่งร้อยห้าสิบคนจากพงศ์พันธุ์ปาหัสโมอับมี เอเลโฮเอไนบุตรเสราหิยาพร้อมกับท่านมีบุตรมีผู้ชายสองร้อยคนจากพงศ์พันธุ์ซัตทูมีเชคานิยาบุตรยาฮาซีเอลพร้อมกับท่านมีผู้ชายสามร้อยคน จากพงศ์พันธุ์อาดีนมีเอเบสบุตรโยนาธานพร้อมกับท่านมีผู้ชายห้าสิบคนจากพงศ์พันธุ์เอลามมีเยชายาบุตรอาธาริยา พร้อมกับท่านมีผู้ชายเจ็ดสิบคน จากพงศ์พันธุ์เชฟาทิยามีเสบาริยาบุตรมีคาเอล พร้อมกับท่านมีผู้ชายแปดสิบคนจากพงศ์พันธุ์ โยอาบมีโดบาดีบุตรเยฮีเอลพร้อมกับท่านมีผู้ชายสองร้อยสิบแปดคนจากพงศ์พันธุ์มานีมีเช โลมิสบุตรโย โยสิฟียาพร้อมกับ พร้อมกับท่านมีผู้มีผู้ชายหกร้อยหกสิบคนจากพงศ์พันธุ์เบไนมีเสคาริยาบุตรเบไบพร้อมกับท่านมีผู้ชายยี่สิบแปดคนจากพงศ์พันธุ์อัสกาดมีโยโยฮานันบุตรฮักคาทานพร้อมกับท่านมีผู้ชายหนึ่งร้อยสิบคนจากพงศ์พันธุ์อาโดนิคัมมีผู้มาทีหลังนี้เป็นชื่อของเขาคือเอเลเฟเลสเยอูเอลและเชมยาพร้อมกับพวกเขามีผู้ชายหกสิบคนจากพงศ์พันธุ์บิกไมมีอุชัยและซักเคอร์ พร้อมกับเขาทั้งสองมีผู้ชายเจ็ดสิบคน บ่าวไพร่ประจำพระวิหารข้าพเจ้าได้รวบรวม เขาทั้งหลายเข้าแม่น้ำเข้ามายังแม่น้ำที่ไหลสู่อาหะวา เราตั้งค่ายอยู่ที่นั่นสามวันเมื่อข้าพเจ้าสำรวจดูประชาชนและปุโรหิตข้าพเจ้าไม่พบพงศ์พันธุ์ของเลวีที่นั่นเลย แล้วข้าพเจ้าส่งให้ไปเรียกเอลีเอเซอร์อารีเอลเชมยาเฮนนาธานยาริบเอล เอลนาธานนาธานเสคาริยาและเมชุลลาบุคคลชั้นหัวหน้าและให้หาโยยาริบและเอลทาอันผู้เป็นคนมีความรอบรู้ และส่งพวกเขาไปยังอิดโดหัวหน้าคนในสถานที่ที่คาซิเฟียขอให้บอกอิดโดและพี่น้องของเขาผู้เป็นบ่าวไพร่ประจำพระวิหารว่าขอส่งผู้ปฏิบัติสำหรับพระนิเวศของพระเจ้าของเรามายัง มายังเรา และเอและโดยพระหัตถ์อันทรงพระคุณของพระเจ้าของเราอยู่กับเราพวกเขาได้นำคนที่มีความสุขุมมาให้เราเป็นพงศ์พันธุ์ของ มารีบุตรเลวีผู้เป็นบุตรอิสราเอลคือเชลาบิยา กับบุตรชายและญาติพี่น้องรวมสิบแปดคน ทั้งอาชาบิยาและเยชายา พงศ์พันธุ์ของเรามารารีกับญาติพี่น้องและบุตรของเขา รวมยี่สิบคน และบ่าวไพร่ประจำพระวิหารซึ่งดาวิดและ ข้าราชการของพระองค์ได้จัดตั้งขึ้นไว้เพื่อปฏิบัติคนเลวี มีหนึ่งร้อยยี่สิบคนบุคคลเหล่านั้นทั้งสิ้นมีชื่อระบุไว้ อธิษฐานอดอาหารเพื่อขอการปกป้อง แล้วข้าพเจ้าก็ประกาศให้ถืออดอาหารที่นั่นคือที่แม่น้ำอะฮาวาเพื่อเราทั้งหลายจะได้ถ่อมตัวลง ต่อพระเจ้าของเราเพื่อจะทูลขอหนทางที่ถูกต้องจากพระองค์สำหรับเราลูกหลานของเราและข้าวของของเราเพราะ ข้าพเจ้าละอายที่จะทูลขอกองทหารและพลม้าจากกษัตริย์เพื่อช่วยเราต่อสู้กษัตริย์ตามทางของเราในเมื่อเราได้กราบทูลกษัตริย์แล้วว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าของเราอยู่กับบรรดาผู้ที่แสวงหาพระองค์ให้เกิดผลดีแต่ฤทธานุภาพและพระพิโรธของพระองค์ต่อสู้คนเหล่านั้นทั้งที่ละทิ้งพระองค์เราจึงอดอาหารและวิงวอนพระเจ้าของเราเพื่อเรื่องนี้และพระองค์ก็ฟังเสียงร้องทูลของเรา ของถวายสำหรับพระวิหารและข้าพเจ้าได้เลือกสิบสองคนจากปุโรหิตชั้นนำของเชเรบิยาฮาชาบิยาและ และญาติของเขาพร้อมกับเขาอีกสิบคนและข้าพเจ้าได้ชั่งเงินทองชั่งเงินและทองคำและเครื่องใช้กับเครื่องถวายพระนิเวศของเรามอบให้กับเขาทั้งหลายกษัตริย์กษัตริย์ซึ่ง เขาทั้งหลายซึ่งกษัตริย์และที่ปรึกษาและเจ้านายของพระองค์และคนอิสราเอลทั้งปวงนั้นได้ถวายไว้ ข้าพเจ้าได้ชั่งใส่มือของเขาเป็นเงินยี่สิบสองตัน และเครื่องใช้ ที่ทำด้วยเงินร้อยใบหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมและทองคำ สามพันสี่ร้อย กิโลกรัม ชามทองคำยี่สิบใบหนัก แปดจุดสี่ กิโลกรัมและเครื่องใช้ทองสำริดเนื้อละเอียดสุกใสสองชิ้นมีค่าเทียบเท่า ชามทองคำและข้าพเจ้าบอกเขาว่าท่านทั้งหลายบริสุทธิ์ต่อพระยาเวห์และเครื่องใช้ก็บริสุทธิ์และเงินกับทองคำเป็นของถวายด้วยความสมัครใจแด่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านทั้งหลายจงเฝ้าและรักษาไว้จนกว่า ท่านชั่งสิ่งเหล่านั้นต่อพระปุโรหิตชั้นนำ และคนเลวีและหัวหน้าปุโรหิตอิสราเอลในเยรูซาเล็มภายในห้องพระนิเวศของพระยาเวห์บรรดาบรรดาปุโรหิตและคนเลวีจึงรับเงินทองคำที่ได้ชั่งและเครื่องใช้เพื่อนำไปยังเยรูซาเล็มยังพระนิเวศของพระเจ้าของเรา กลับไปยังเยรูซาเล็มแล้วเราก็ออกจากแม่น้ำอะฮาวา ในวันที่สิบสองของเดือนแรกเพื่อไปยังเยรูซาเล็มและพระหัตถ์ของพระเจ้าของเราอยู่กับเราและพระองค์ทรงช่วยกู้เราให้พ้นจาก มือของศัตรู และจากพวก ซุ่มคอยอยู่ตามทาง เรามาถึงในเยรูซาเล็มและพักอยู่ที่นั่นสามวันในวันที่สี่เราถวายพระนิเวศของพระเจ้าของเราก็ชั่งทองคำและเครื่องใช้ใส่มือของเมเรโมทปุโรหิต บุตรอุอิริยาและคนที่อยู่กับเขาคือเอเลอาซาบุตรเฟเนหัสและคนที่อยู่กับเขาทั้งหลายคือโยซาบาดบุตรเยชูอาและโนอัดยาบุตรบินนุย คนเลวีพวกเขาชั่ง และนับทั้งหมดและบันทึกน้ำหนักของทุกสิ่งไว้ในวันนั้นพระในวันนั้นบรรดาผู้ที่ถูกกวาดไปเป็นเชลย ซึ่งมาจากการเป็นเชลยได้ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระเจ้าแห่งอิสราเอลมีวัวผู้สิบสองตัวสำหรับพวกอิสราเอลทั้งปวงแกะผู้เก้าสิบเอ็ดตัวลูกแกะเจ็ดสิบเจ็ดตัวทั้งสิ้นนี้เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว ถวายพระยาเวห์และแพะผู้อีกสิบสองตัวเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป เขาทั้งหลายได้มอบพระกฤษฎีกาแก่พวก ข้าหลวงของกษัตริย์แก่พวกผู้ว่าราชการมณฑลฟากตะวันตกของแม่น้ำยูเฟรติสและท่านเหล่านั้นได้ช่วยเหลือประชาชนและพระนิเวศของพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ด การทรงปรากฏแก่สาวกเจ็ดคนต่อมาพระยาเวห์ทรงสำแดงพระองค์แก่พระสาวกอีกครั้งหนึ่งที่ทะเลทิเบเรียส พระองค์ทรงสำแดงพระองค์อย่างนี้คือซีโมนเปโตรโทมัสที่เรียกว่าดิดุโมส นาธาเชลชาวบ้านคานาแคว้นกาลิลีบุตรทั้งสองของเสเบดีและสาวกของพระองค์อีกสองคนกำลังอยู่ด้วยกันซีโมนเปโตรบอกพวกเขาว่าข้าจะไปจับปลาพวกเขาจึงพูดกับซีโมนว่าเราจะไปด้วยและพวกเขาก็ออกไปลงเรือ แต่คนนั้นเขาจับปลาไม่ได้เลย เมื่อถึงรุ่งเช้า พระเยซูทรงยืนอยู่ที่ฝั่งแต่พวกสาวกไม่รู้ว่าเป็นพระเยซูพระองค์ตรัสถามพวกเขาว่าลูกเอ๋ยยังไม่ได้ปลาเลยเขาตอบว่ายังพระองค์ทรงตรัสกับพวกเขาว่าจงทอดอวนลงทางด้านขวาเรือแล้วจะได้ปลามาบ้างเขาจึงทอดอวนลงและได้ปลาจำนวนมาก จนลากอวนขึ้นไม่ไหวสาวก สาวกที่พระเยซูทรงรักบอกเปโตรว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อเปโตรได้ยินว่าเป็นพระผู้เป็นเจ้าเขาก็หยิบเสื้อมาสวม เพราะถอดเสื้อและตัวเปล่าแล้วก็กระโดดลงทะเลแต่สาวกคนอื่นนั้นนั่งเรือมาและลากอวนที่ติดปลาเต็มนั้นมาด้วย เพราะเขาอยู่ห่างจากฝั่งไม่มากนักไกลไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น เมื่อพวกเขาเห็นขึ้นมา เมื่อพวกเขาขึ้นมาบนฝั่งก็เห็นถ่านติดไฟอยู่มีปลาวางอยู่ข้างบนและมีขนมปังพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าเอาปลาที่เพิ่งจับได้มาบ้าง ซี ซีเมนเปโตรจึงลงไปในเรือแล้วลากอวน ขึ้นฝั่งอวนนั้นเต็มไปด้วยปลาใหญ่ๆมีหนึ่งร้อยห้าสิบสามตัว แม้จะมีมากขนาดนั้นอวนก็ไม่ขาด พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า มารับประทานอาหารกันเถิดพวกสาวกไม่มีใครกล้าถามพระองค์ว่าท่านเป็นใครเพราะเขารู้อยู่ว่า เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูทรงเข้ามาหยิบขนมปังแจกให้พวกเขาและทรงหยิบปลาแจกด้วยนี่เป็นครั้งที่สามที่พระเยซูทรงสำแดงพระองค์แก่พวกสาวกหลังจากที่พระเจ้าให้ทรงเป็นขึ้นจากตายแล้ว พระเยซูตรัสกับเปโตรเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วพระเยซูตรัสกับ กับซีมอนเปโตรว่าซีมอนบุตรยอห์นเอ๋ยท่านรักเรามากกว่าพวกนี้หรือเขาทูลพระองค์ว่าใช่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์พระองค์ทรงตรัสสั่งเขาว่าจงเลี้ยงดูลูกแกะของเขาของเราเถิด พระองค์ตรัสกับเขาทั้งสองครั้งที่สองว่าซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยท่านรักเราหรือเขาทูลตอบพระองค์ว่าใช่ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์พระองค์ตรัสกับเขาว่าจงดูแลแกะของเราเถิดพระองค์ตรัสกับเขาทั้ง ครั้งที่สามว่าซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ย ท่านรักเราหรือเปโตรเสียใจมากที่พระองค์ตรัสถามครั้งที่สามว่าท่านรักเราหรือเขาจึงทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงทราบทุกสิ่งพระองค์รู้รู้ว่าข้าพระองค์รักพระองค์ เยซูตรัสเขาตรัสกับเขาว่าจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด เราบอกความจริงกับท่านว่าเมื่อท่านยังหนุ่มก็คาดเอวของท่านเองและเดินไปไหนๆตามที่ท่านปรารถนาแต่เมื่อกี้แต่เมื่อแก่แล้วท่านจะเบียดมือออกและจะมีคนมาคาดเอวของท่านและจะพาไปที่ที่ท่านไป ไม่ปรารถนาจะไป
มา
ที่พระองค์ตรัสอย่างนั้นก็เพื่อชี้ให้เห็นว่าเปโตรจะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการตายแบบใด เมื่อตรัสอย่างนั้นแล้วพระองค์จึงตรัสกับเป
ของเธอ
เปโตรว่าจงตามเรามาเถิด
ของนวด
พระเยซูกับ
ไป
สาวกที่พระองค์ทรงรักเปโตร เหลียวหลังเห็นสาวกคนที่พระองค์ทรงรักตามมาสาวกคนนั้นคือคนที่เอนตัวลงใกล้พระองค์ขณะรับประทานอาหารและทูลว่าพระองค์เป็นผู้เป็นผู้เป็นเจ้า ที่จะทรยศที่จะทรยศพระองค์เป็นใครเมื่อเปโตรเห็นสาวกคนนั้นจึงทูลถามพระเยซูว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าคนนี้จะเป็นยังไงบ้างพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราอยากให้เขาอยู่อยู่ อยู่จนกว่าเราจะมามันเกี่ยวอะไรกับท่านจงตามเรามาเถิด เพราะฉะนั้นคำที่สาวกคนนั้นจะไม่ตายจึง จึงลือกันไปท่ามกลางพวกพี่น้องพระเยซูไม่ได้ตรัสกับเขาว่าสาวกคนนั้นจะจะไม่ตายแต่ตรัสว่าถ้าเราอยาก ให้เขาอยู่จนกว่าเราจะมามันเกี่ยวอะไรกับท่าน สาวกคนนั้นแหละเป็นพยานเหตุการณ์เหล่านี้และเป็นคนที่บันทึกสิ่งเหล่านี้ไว้และเราทราบคำพยาน ของมันเป็นความจริง พระเยซูทรงทำสิ่งอื่นๆอีกมากมายถ้าจะเขียนให้หมดทุกสิ่ง ข้าพเจ้าคิดว่าแม้ที่ทั้งโลกไม่พอใส่ หนังสือที่จะเขียนนั้น